สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ต้องไม่ได้พามาดูฝรั่งนะ พามาดูอย่างอื่นบ้าง พามาดูของขมเนาะ ใครชอบกินของขมๆนะสะเดานี่ต้อมอยู่ใต้ต้นสะเดาไปดูข้างบน กำลังติดดอกเลย แต่เดือนนี้เป็นเดือน พฤษภาเนาะ เข้าหน้าฝนแล้ว แต่ยังติดดอกอยู่เลยเห็นไหมเห็นปะ สะเดามัน สะเดามันทวาย เดี๋ยวพามาดูต้นกันเนาะ เป็นสะเดาที่มันออกทั้งปีนะ คือมันจะออก ไม่ตามเขาเรียกว่าไงออกในฤดูเหมือนกันใช่ไหมคิง
ในฤดูก็ออก
ในฤดูก็ออกนอกฤดูก็ออก เดี๋ยวต้องพามาดูต้นเนาะแล้วเรามีกิ่งพันธุ์จำหน่ายด้วยเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะเดี๋ยวเราชิมให้ดูด้วย มาถึงที่แล้วต้องกินสะเดาก็ต้องกินเดี๋ยวตามมาดูกันครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ไปดูต้นสะเดากันนี่ เราอยู่ที่สะเดามันใช่ไหม มันแล้วก็ทวายด้วยนะ
จะบอกว่ามันเลยมันก็ไม่มันเลย
มันก็มีรสชาติขมแหละแต่มันขมน้อยกว่าพันธุ์ทั่วไปใช่ไหม เดี๋ยวหาตุมๆชิมกันด้วย ต้นนี้อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
อุ้ยไม่รวม10 ปีแล้วเหรอ
อยู่มานานแล้วใช่ไหมแต่ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะ ถ้าเอากิ่งตอนไปปลูกใหม่ๆเลยกี่ปีได้กิน
2 ปี
2 ปีเลยเหรอ
ช้าสุดแล้วนะ
ช้าอ๋อ2 ปีนี่คือช้าสุด
แต่จริงๆแล้วมันไม่ถึงหรอกประมาณ 7-8 เดือนบางทีมันแตกยอดมาก็มีดอกมาให้
อ๋อเรากินก่อนได้เลยป่ะหรือก็กินก่อนได้เลยแต่มันยังจะไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะ
อ๋อ
อันนี้มันมีหลายยอดหลายแขนงแล้วมันก็ได้เยอะ ถ้าอย่างไอ้ต้นเอาอย่างสมมติว่าเราต้นหนึ่งถ้าไปปลูกปุ๊บ
เนี่ย
ที่มันแตกมามันเป็น
อ๋อมันติดมาเลยติดช่อมาเลยตรงนี้มาเลยฮะ
ติดช่อมาเลย แต่ทีนี้กิ่งมันยังน้อยอยู่
ก็ช่อมันก็เลยไม่เยอะ
ช่อมันไม่เยอะ
แต่เราเด็ดยอดให้มันแตกเพิ่มได้ใช่ไหม
ได้
อันนี้ต้นพันธุ์เนาะเดี๋ยวต่อมา อันนี้ต้นพันธุ์นะโอ้ รากเต็มเลยเนี่ยดูดิเนี่ยต้นขนาดเนี้ยกิ่งขนาดเนี้ยเนาะ150 บาทอะเนาะ ใครสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้ รากเดินเต็มถุงแล้วเนาะเป็นกิ่งตอนเนาะเดี๋ยวต้องหา ดอกที่มันตุมๆก่อน ไปหาที่สอยก่อน เดี๋ยวลองชิมให้ดูเนาะ ดู อันนี้เดือนพฤษภานะดูนะ มันก็ยังออกตลอดเลย แต่อันเนี้ยบานไปแล้วเดี๋ยวมีตุมๆอยู่ข้างบนพี่คิงหาไม้สอยอยู่ตอนแรกต้อมว่าต้อมจะปีนนะ แต่น่าจะยากเนาะของข้างล่างเต็มเลยเดี๋ยวล่วงใส่ท่อจะไม่คุ้ม เฮ้ยดิ โอเคเดี๋ยวต้องหาที่สอยก่อนเนาะ ม่วงนะครับหาไม้สอยไม่เจอไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็บิดจ้ะ ร่วงหมดแล้วมั้ง
ไม่เข้าให้เลย
<laughs> ลองเข้าไปลึกๆดึงหน่อย ร่วงหมดแล้วพี่กิง <laughs> ไม่ได้แดก
ไม่ได้กินดีเหรอ
เดี๋ยวนะ
ไหนวะ
<laughs> หาไม้สอยไม่เจอครับแป๊บนึงนะครับอันนี้ใบมันกินก็ไม่ได้ด้วยเฮ้ยแต่ยอดมียอดนะ ลองยอดก่อนนะระหว่างที่พี่คิงไปหาไม้สอยสะเดานะครับ ยอดที่อ๋อใช้นี่เลย
เงียบมาเลย
<laughs> ใช้แงบลงมาเลยเดี๋ยวผมชิมใบก่อน อันนี้ใบอ่อนมันนะ
ไม่ถึงตรงกลาง
มันจริงไหม มันก็ขมนะแต่มันไม่ได้ขมเยอะ กินง่ายกว่ากระท่อมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอยอดเนาะเดี๋ยวพี่คิงสอยยอดหน่อยเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูอีกทีนะครับ นี่สะเดาตามข้างทางอะขม
ขมปีนะถ้าเดาป่า
อ๋อ
ถ้าเดาเม็ดอะผมบอกเม็ดอะ ผม
ระหว่างหาวิธีสอยเนาะ ต้นสูงเนาะใครซื้อไปปลูกก็ถอนยอดเรื่อยๆนะ ตัดแต่งกิ่งหน่อยฮะ เนี่ยต้นก็ไซส์ใหญ่มานะเมตรหนึ่ง80 เซนถึงเมตรหนึ่งรากเดินเต็มถุงเนาะ เรามีพันธุ์ผมเป็นคนชอบกินสะเดานะเด็กๆเนี่ยไม่เคยชอบเลย ยายกินนะลองขอยาย แม่งไม่ได้มีรสชาติเลยนี่มันบานแล้วอะ
บานแล้ว หาก่อน
ลองดอกบานก่อนนะ ดอกตูมหมดแล้วลองบานๆนี่นะกันปลายๆยังตูมๆอยู่หน่อย ทำไมเผ็ดวะ
เฮ้ย
<laughs> ถ้าดอกอะไม่ขมเลย ดอกแบบขมจางๆมากเลย ใบยังมีรสขมกว่านะแต่ขมไม่เท่าสะเดาป่าเนาะ ผมชอบตรงที่มันทวายเนาะยังเล่าไม่จบเด็กๆนะ ยายกินนะผมไปลองกินนะกินไม่ได้เลยแต่พอเนี่ย35ไปแล้วนะชอบเฉยเลย
อร่อย
ดันมาชอบของขมแล้วงั้นนะ ไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมนะพอเริ่มมีอายุเนาะแต่จะเรียกมีอายุเพิ่งจะ36เอง กลับชอบนะสะเดามะระ อะไรอีกอะขม
บานหมดแล้ว
ๆ อันนี้เดือน
เดือนที่แล้วน่าจะสวยเลย
อันนี้เดือนพฤษภาแล้วเนาะ ใช่ป่ะพฤษภาถูกแล้ว
พฤษภาแล้วครึ่งเดือนเข้ามาค่อนเดือนแล้ว
ปกติสะเดามันออกช่วงเดือนไหนวะ ถามมาดูอะ
ไม่รู้
ปีใหม่ไหม
จำไม่ได้มันจะมีช่วงปีใหม่
ช่วงปลายปี
ปลายปีรุ่นหนึ่งช่วงหนาวอ่ะ ช่วงหนาวอ่ะรุ่นหนึ่ง มันก็มาช่วงนี้รุ่นหนึ่ง
ถ้าดอกมันไม่ขม กลิ่นสะเดาก็หอมอยู่
ตรงนู้น
ดอกตูมน่าจะมัน
ไม่ถึง
<laughs> ไม่มีที่สอยอะอยากปีนนะแต่ต้นสะเดามันปอกง่ายครับเดี๋ยวร่วง
เดี๋ยวโมที่ถ่ายแป๊บนึง
ปลูกไว้เนี่ยมันออกปีหนึ่ง2 รอบใช่ไหม
สองรอบ2 ถึง 3 รอบแล้วแต่บางปี
บางปีออกถึง3เลยเหรอ
คือบางปีออกสาม
ออกรอบหนึ่งก็อยู่ประมาณ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนโอ้ไปค่อนปีแล้วนะถ้า2 รอบก็ครึ่งปีอะ ถ้า3 รอบนี่9 เดือนกว่าเลยนะแล้วแต่ช่วงด้วยนะ แต่ออกเยอะกว่าสะเดาปกติอยู่แล้ว สะเดาปกติออกปีละครั้งอันนี้2 ถึง 3 ครั้งนะ มันดีอะไม่ขม จิ้มกับปลาร้าสับนะยังแจ่มเลยไม่ต้องลวกต้องอะไรเลย แล้วก็อีกเมนูที่ชอบนะ น้ำพริกเขาเรียกอะไรน้ำปลาหวาน
เบาหวานปลาดุกกับเบาหวาน
มีปลาดุกย่างตัวหนึ่งเนาะแล้วก็
เด็ดมาก
สะเดาเนี่ยจะกินดิบหรือก็ได้นะอีกอย่างที่ผมชอบคือเอาไปตบไฟหน่อยนึง
ลวกน้ำที
หรือไม่ก็ลวกน้ำทิ้งโอ้เด็ดจัดเลย
อันนี้ลวกน้ำทีแจ๋วเลย
ไม่ขมเลยดิถ้าลวกน้ำไปแล้ว เดี๋ยวหาวิธีขึ้นต้นก่อนไหนง่ามไม้เลยใช่ไหม เดี๋ยวเราหักยอดลงมาเลย ได้หรือเปล่า ได้เว้ยเขาล็อกอยู่ มาแล้วฮะ
ไม้อ่อนเหรอ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เฮ้ย
เรือสะเดามันต้องอย่างนี้
เราหักคออย่างนี้เนี่ย โอ้ยเชือกรูดดีว่า
มาเร็ว
นี่
โอ้โหนี่แต่ก็เริ่มบานแล้วนะ
เริ่มมาหน่อย
แต่ก็กินได้นี่ได้มาแล้วหนึ่งช่อ แม่พี่คิงเอาไปลวกน้ำเนาะแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ เก็บกินได้ทั้งปีนะ มีอยู่ที่บ้านยังมีอยู่ในฟรีซอยู่เลยนะคือถ้ามันไม่ออกทั้งปีเนี่ย ถ้าช่วงไหนมันออกเยอะนะฟรีซเลย ลวกน้ำนิดนึงแล้วก็ฟรีซเข้าตู้เย็นนี่ต้องรูดให้ดูเลย พิสูจน์ว่ามันไม่ขมจริง ฮะ ไม่ขมไม่ขมดอกไม่ค่อยขมเลยมัน สมชื่อเนาะ ใช้ได้เลย เนี่ยอ่ะ ทั้งช่อเลย คือจะบอกว่าไม่ขมเลยมันก็มีความขมน้อยๆเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่ได้ขมแบบกินไม่ได้อ่ะไม่เหมือนสะเดาป่าสะเดาข้างทางนะ อันนี้มันโหกินกับน้ำพริกนะ ปลาร้าสับ รูดดอกเยอะๆอย่างเงี้ยนะใช้ได้เลย ดูดิ นี่อันนี้ตุ่มๆนี่ตุ่มๆเลยนะ เนี่ยเนาะต้อมกะว่า เราจะปลูกเองด้วยในแปลงใหม่ต้อมมาเนาะ สัก5 ต้น เก็บขายกำขายได้ทั้งปีเนาะเหลือกินก็ค่อยแจกเหลือแจกค่อยขายทีเนาะ มีฟรีซแช่ตู้เย็นไว้ด้วย โอเคครับใครสนใจกิ่งพันธุ์เนาะขอเคี้ยวนิดนึงโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาดูสะเดาทวายดูดิ ออกเต็มต้นเลยเนี่ยอยู่ข้างต้อมเนี่ยแต่เนี้ยดอกบานไปแล้วเนาะใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็สั่งเข้ามาได้ต้น150 บาท ไซส์เริ่มเลยไซส์เป้งเลยลากเดินเต็มถุงมาแล้วเนี่ย เห็นไหม150 บาทเนาะค่าส่งก็กล่องละ150เนาะไซส์ขนาดนี้กล่อง150มันใส่ได้2ต้นนะถ้ากล่องใหญ่ก็กล่องละ200เนาะใส่ได้8ต้นค้าสายพันธุ์ได้นะมะม่วง อะไรกันมะม่วงฝรั่งอะไรก็สามารถค้ากันได้เนาะ8ต้นไซส์ใหญ่ๆจัมโบ้เลยปลูกปีเดียวได้กินแล้วแต่ปีเดียวมันอาจจะยังไม่ดกเท่าไหร่เนาะถ้าต้นใหญ่ๆแล้วเนี่ยเห็นไหมถ้ามันออกเยอะๆเงี้ยนะ ตัดยอดไปแล้วก็ลวกน้ำหนึ่งแล้วก็เก็บแช่เข้าช่องฟรีซได้เลยเนาะกินได้ทั้งปี ออกดอกปีหนึ่งประมาณ 2 ถึง 3 รอบ รอบหนึ่งก็จะประมาณอยู่ได้ประมาณ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนนะเนาะอันนี้เรามาเช้าไปมันเริ่มบานไปแล้วแต่ก็ยังมีข้างบนที่ยังตุมๆอยู่เนาะโอเคครับใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็เบอร์โทรต้อมมาเนาะ 064-220-9000 นะเนาะมีพันไม้พันธุ์ดีพันธุ์แท้พันธุ์คุณภาพรับประกันสายพันธุ์ตรงสายพันธุ์แน่นอนครับแล้วก็ มีประกันขนส่งด้วยนะเสียหายหักเคลมฟรีครับผมแจ้งมาได้เลยหรือไม่ก็ส่งรูปมาให้ต้อมก็ได้เนาะก็รับประกันสายพันธุ์แน่นอนครับแล้วก็รับประกันขนส่งด้วยโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามากินสะเดาที่เขาว่าขมๆเนี่ยกินได้สบายเลยยังคาปากอยู่เลยนะเขียวๆเนี่ย โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอันนี้ ไซส์ต้น นี่เลยนะครับไม่ใช่ว่าถ่ายรูปนี้แล้วก็ไปส่งต้นเล็กๆนะไซส์แบบนี้เลยนะ150 บาทอ้าวดู ดอกดูดอกฮะ ดูความดกนี่เดือนพฤษภานะ เห็นไหมเต็มต้นเลย แจ่มมาก ใครชอบกินนะสะเดาพันธุ์นี้รับรองไม่ผิดหวังครับดูเลย นะดูไหม
เก็บไม่ทันแม่ไม่อยู่
ถ้าแม่อยู่แม่จะตัดแล้วก็ลวกใช่ไหม
อยู่ในตู้เย็นยังเพียบอยู่เลย
แล้วก็ฟรีซให้ครั้งที่แล้วยังให้ไปตั้งเยอะแม่กูแบ่งไปกินอ่ะ
หมดยังไม่หมดอ่ะ
ของกูหมดไปแล้ว
นะ
เนี่ย ดกจริง แล้วมันออกจริงออกจังด้วยนะไม่ใช่ว่าออกถล่มมาแหลมอะ
เต็ม เต็มไปหมดเลย
เนี่ยออกทุกช่อทุกกิ่งเลย เดี๋ยวจะไปปลูกที่ใหม่สัก5 ต้น โอ้ขายได้นะ
ใช่โอ้ยตั้งกิโลสบายเลย
แล้วไม่ขมด้วย โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ